ครับสวัสดีครับร้าน ซี.อี.เรดิโอ นะครับวันนี้ก็มา รีวิวในส่วนของตัว วิทยุสื่อสาร นะครับ ตัวนี้เป็น ยี่ห้อ HIMAX นะครับรุ่น VX-5G นะครับสำหรับเครื่องรุ่นนี้ยี่ห้อนี้นะครับก็ จะมีไว้สำหรับ หน่วยงานราชการนะครับหรือว่ามูลที่อาสาสมัครกู้ชีพกู้ภัย นะครับหรือว่าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ นะครับเป็นเครื่องวิทยุสื่อสารที่ มีทะเบียนนะครับถูกต้องตามกฎหมาย นะครับเป็นเครื่องวิทยุสื่อสารที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย นะครับก็สำหรับ หน่วยงานราชการหรือว่าที่เขาเรียกกัน เครื่อง วิทยุประเภท2นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องนะครับแล้วก็เช็คกำลังส่งกันดูนะครับว่าภายในกล่องมีอะไรมาให้บ้างแล้วก็เช็คกำลังส่งด้วย JK 560 แล้วเนี่ยมันจะ ได้กำลังส่งที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับเปิดกล่องขึ้นมานะครับก็จะมี นะครับตัวนี้สติกเกอร์ก็จะให้บางกล่องก็จะไม่มีนะครับบางกล่องก็จะมีให้นะครับตัวนี้เป็นอาจจะแถมไปเป็นพิเศษนะครับ บางกล่องบางท่านก็จะไม่มีนะครับ ในส่วนของคู่มือนะครับตัวนี้ก็จะเป็นภาษาไทยนะครับใช้งาน ได้นะครับใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับเนื่องจากว่า รายละเอียดภายในอะไรพวกนี้จะเป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยนะครับจะเป็นภาษาไทย นะครับทีนี้ก็จะมีตัวแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้เขาให้มาก็คือ 7.4 โวลต์นะครับ 1,600 มิลลิแอมป์ นะครับซึ่งเป็นแอมป์ที่ตรงนะครับตรงเลยเต็มเลยเดี๋ยวผมจะเช็คให้ดูนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวจะมีการเอาแบตเตอรี่ของรุ่นนี้นะครับแล้วก็มา test ดูว่าความจุจริงๆมันได้ 1,600 มิลลิแอมป์ตามที่สเปคลงไว้ไหมนะครับเนื่องจากว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยได้มาตรฐานมก.ด้วยนะครับลูกค้า นะครับ สายกาดยางนะครับ1ต้นสายกาดยาง1ต้น ครับก็ถือว่าเป็นสายกาดยางที่ค่อนข้างที่จะ มีคุณภาพอยู่นะครับเนื่องจากว่าเป็นสายกาดยางชนิดหางหนูนะครับอ่อนตัวนะครับไม่หักง่าย นะครับไม่หักง่ายนะครับใช้งานก็เป็นความถี่ wide band นะครับก็คือ136ถึง174ได้เลย นะครับทีนี้ก็มาดูในส่วนของตัวอุปกรณ์ชาร์จแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแท่นชาร์จ นะครับแล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ นะครับชาร์จไฟบ้านนะครับตัวนี้เราไม่ต้องออกมาก็ได้นะครับ นี้มาดูในส่วนของ ใต้กล่องมีอะไรบ้าง จะมีตัวคลิปหลังนะครับเป็นเหล็กนะครับคลิปหลัง เป็นเหล็กแล้วก็สายคล้องมือนะครับ1เส้นแล้วก็พวกน็อตนะครับน็อตเอาไว้ ยึดคลิปหลังนะครับมันจะมีน็อตให้2ตัวนะครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่งนะครับ อาจจะมีน็อตให้2ตัวนะครับก็คือ คลิปหลังเนี่ยตัวนี้จะยึดกับตัวแบตเตอรี่นะครับคลิปหลัง โอเคแล้วก็ตัวเครื่องนะครับอันสุดท้ายนะครับเรามาเปิดดูนะครับลักษณะของตัวเครื่องนะครับก็ไม่ได้เล็กมากแล้วก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับนี่ครับ ดูลักษณะแล้วก็ dimension นะครับไม่ได้เล็กมากแล้วก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับตัวเครื่องมีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเลย นะผมได้รับมาตรฐานมก.ด้วยนะครับนี่ครับ ดูนะครับมีทะเบียนนะครับ B30018-14-0537 นะ Cat B นะครับ มีเครื่องหมายNTCID นะครับคือผ่านการตรวจสอบจากสำนักงานกสทช.นะครับเรียบร้อยนะครับเป็นเครื่องวิทยุประเภท2นะครับสำหรับหน่วยงานราชการนะครับหรือว่ามูลที่อาสาสมัครกู้ชีพกู้ภัย ที่ต้องการเครื่องวิทยุประเภท2นะครับไปใช้งานนะครับก็ดูรุ่นนี้ได้เลยนะครับเป็น HIMAX VX-5G นะครับตัวเครื่องได้รับมาตรฐานมก.ด้วยนะครับ มีมก.ติดด้วยนะครับ นะฮะ โอเคครับทีนี้ก็มาดูในส่วนของ Dimension หน้าเครื่อง นะครับ นี่เลยตัวนี้ทะเบียนตัวนี้นักวิทยุสมัครเล่นไม่สามารถจดได้ นะทะเบียนตัวนี้นะครับนักวิทยุสมัครเล่นนะครับกรณีจะจดได้เลขข้างหน้า NTCID ต้องขึ้นด้วย B100 ขึ้นไปนะครับ สำหรับนักวิทยุสมัครเล่นนะครับตัวนี้เป็น B300 นะก็จะเป็นเครื่องวิทยุประเภท2นะครับสำหรับ อาสาสมัครกู้ชีพกู้ภัยมูลนิธินะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดตัวเครื่องดูนะครับ ในลักษณะของการใส่แบตเตอรี่นะครับก็ใส่ได้ง่ายๆนะครับก็ใส่จากด้านล่างก่อนมันจะมีล็อกนะครับ แล้วก็ใส่จากด้านล่างนะครับ งับตัวนี้ลงไปแล้วกดได้เลยนะครับ ครับนะครับตัวนี้ก็จะเลื่อนลงมาล็อกนะครับเรียบร้อยครับ แล้วก็เปิดเครื่องได้เลยนะครับ ครับสายกาดเตรียมให้พร้อมนะครับสายกาดเตรียมให้พร้อมนะครับ ตัวนี้ผมได้โปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับ
ศูนย์หนังสือจุฬาชั้น
อันนี้ผมได้โปรแกรมไว้ทั้งหมดกี่ช่องเนี่ยทั้งหมด3ช่องนะครับโปรแกรมไว้แล้วทั้งหมด3ช่องนะครับ นะฮะ เนี่ยก็จะเป็นช่องของกู้ภัยนะครับมูลนิธินะครับ
ขายอาหารคลองจุฬาชาย 64 ปีศีรษะแตก
ภาครับไวนะครับลูกค้า
ประสงค์ไปรพ.จุฬา อาสาในวัย 25 6 พระนครเกียรติ
สถานที่บันทึก วิดีโอนะครับอยู่ที่บางบัวทองนะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับรับ ศูนย์วิทยุ ร่วมกตัญญูนะครับหรือว่าของพระนครนะครับรับได้
อาสาสมัครที่นี่สน.ปทุมวันมีหรือไม่
นะครับ 16 16 4ชัดเจนเลยนะครับ
ศูนย์หนังสือจุฬาชั้นปี ศูนย์หนังสือจุฬา
นะครับ ตัวนี้คือโปรแกรมไว้แล้ว 3 ช่องนะครับ
ชาย 64 ปีศีรษะแตก
ก็โปรแกรมตามที่ลูกค้า สั่งโปรแกรมให้ได้นะครับสำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับหรือว่า ท่านใดที่ต้องการ สั่งให้โปรแกรมแบบชนิดที่ว่าทำให้เครื่องมันกดความถี่ได้เองโดยที่ไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์นะครับก็ติดต่อสอบถามทางแอดมินนะครับทางไลน์ได้เลยนะครับหรือจะโทรมาที่
0 14083-3060449 ได้นะครับ แจ้งความประสงค์ได้นะครับ เดี๋ยวจะได้ให้ทีมงานช่างดำเนินการให้นะครับ ก็คือสามารถที่จะกดความถี่ ตั้ง memory ที่หน้าเครื่องได้ นะครับผมช่องทั้งหมดตัวนี้จะ memory ได้ทั้งหมด 199 ช่องนะครับลูกค้า นะครับ memory ได้ทั้งหมด 199 ช่องนะครับ
ต้อง
ความถี่ก็จะเป็นความถี่ VHF นะครับ 136 ถึง
064
174 เมกะเฮิรตซ์นะครับ
313 3161
ก็ถือว่าโอเคนะครับลูกค้านะครับรุ่นนี้ก็ราคาเบาๆนะครับ
064 313 3161
แต่ต้องได้นะสำหรับ
หมายเลขสังคมวลข้อความ
อาสาสมัครมูลที่กู้ชีพกู้ภัยหรือว่า
และมีข้อความอันเป็นเวลานี้
หน่วยงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะครับผม
พระนคร 16 48
ที่ต้องการหาเครื่องที่มีทะเบียน นะครับ ที่นำเข้าถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คกำลังส่งกันดูว่าไอ้ตัวนี้มัน ได้กำลังส่งที่กี่วัตต์นะครับ ก็ตัวที่จะใช้ก็จะเป็นตัว JK 560 เหมือนเดิมนะครับลูกค้า ครับ ผมจะใช้ JK 560 ในการเช็คกำลังส่ง นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกำลังส่งกัน ตัว JK 560 ก็จะใช้ ในการวัดกำลังส่งในหลาย ๆ รุ่น นะครับ ถ้าจะเทียบว่า มันได้มาตรฐานตรงไหมตัวนี้ก็ บอกตามตรงเลยนะครับ มันก็สู้พวกเครื่องมาโคนี่พวกอะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับสเปกตรัมมาโคนี่อะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะ มีความละเอียดแล้วก็แม่นยำกว่านะครับ ตัวนี้ผมได้ทำการโปรแกรม ให้ตัวเครื่องเนี่ยตั้งความถี่ที่หน้าเครื่องได้ โดยที่ไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ผมได้โปรแกรมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ โปรแกรมไว้เพื่อที่จะมาวัดกำลังส่งให้ดูนะครับ ว่าแต่ละช่องความถี่แต่ละความถี่ที่มันใช้งานได้เนี่ย VHF เนี่ย มันออกจริง ๆ แล้วกี่วัตต์อะไรเงี้ยนะครับ ก็ ผมได้โปรแกรมเพื่อที่จะเอามาเช็คให้ลูกค้าดูนะครับ ว่ากำลังส่งมันออกที่กี่วัตต์นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตออกนอกช่องความจำนะครับเดี๋ยวเรามา ดูกันนะครับ เริ่มวัดที่ 144 เลยนะครับ 144000 นะครับกำลังส่ง High นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ 144000 นะครับกำลังส่ง High วัดได้ที่ 8 วัตต์ 8.5 นะครับ 145000 นะครับ มาวัดกันต่อนะครับ 145000 นะครับ 8.5 นะครับ ต่อไปก็ 150000 นะครับ มาดูที่ 15 บ้างนะครับ ในความถี่ ที่ตามทะเบียนเครื่องนะครับคือของราชการนะครับ มาดูนะครับ 8.5 เหมือนกันนะครับ 8.5 ก็นิ่งๆเลยนะครับ 155000 นะครับ มากลางๆบ้างนะครับ กลางๆ โอ้ ขึ้นมานิดนึงนะครับ ขึ้นมา 8.59 วัตต์นะครับ มาดู 160 กันบ้าง ทีนี้ก็มาดู160กันบ้างนะครับว่า จะ work ไหมนะครับ160จะลดหรือเปล่า โอ้ได้อยู่นะก็9 8.5 ถึง 9 นะครับ 8.5 ถึง 9 165000 นะครับ โอเคไล่มันเรื่อยๆเลยนะครับผมจะไล่มันเรื่อยๆ เพื่อที่จะให้ดูกันนะครับทุกความถี่ ทุกย่านความถี่นะครับ ก็ได้ 8.5 นะครับก็ยังไม่ตกนะครับ168อุ้ย เดี๋ยวนะครับ168ครับ000มาลองดู168บ้างนะครับ168นะครับว่าจะออกที่เท่าไหร่ ปั๊บเขาให้ก็ยัง 8.5 อยู่นะครับก็ได้อยู่นะครับ เอามา174บ้างนะครับ มา174นะครับ174นะครับกู้ภัยมูลที่บางมูลที่ก็ใช้ย่าน174ตัวนี้นะครับ ปั๊บ อู้ โอ้174ดีนะ9นิ่งๆเลยนะครับยังได้9นิ่งๆเลยนะ174นะครับย่านอื่นก็ยัง 8.5 อยู่พอขึ้นมา174ก็ออก9เลยก็ถือว่าได้นะครับลูกค้า นะครับสำหรับท่านใดที่หาเครื่อง วิทยุสื่อสารนะครับที่มีทะเบียนประเภท2นะครับเหมาะสำหรับหน่วยงานราชการ วิทยุ มูลนิธิกู้ชีพกู้ภัยอะไรเงี้ยที่ใช้เครื่องประเภท2นะครับที่มีทะเบียนนะครับก็แนะนำเลยนะครับสำหรับท่านที่หาอยู่นะของตัว HIMAX VX 5G นะครับ HIMAX VX 5G นะครับก็ สามารถติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับหรือว่าจะแอดไลน์ติดต่อกับแอดมินทีมงานได้เลย นะครับผม dimension ต่างๆนะครับตัวเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวเครื่องไม่ใหญ่นะครับตัวเครื่องไม่ใหญ่ขนาดก็เต็มฝ่ามือพอดีนะครับ เนี่ยครับประมาณนี้นะครับตัวเครื่องไม่ใหญ่ ครับสายกาดก็ถือว่าที่ให้มาเนี่ยถือว่า โอเคเลยนะครับเนื่องจากว่าเป็นสายกาดหางหนูนะครับชนิดอ่อนนะครับไม่หักง่ายนะครับเวลาที่เราพกไปอาจจะโดนเกี่ยวโซฟาอะไรพวกนี้นั่งทับโซฟาอะไรอย่างนี้ก็เนี่ยครับสบายสบายเลยครับลูกค้า สายกาดให้มาคุณภาพค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับนี่ครับ ลองดูนะครับสำหรับตัวเครื่องวิทยุสื่อสารนะครับที่มีทะเบียนนะครับผมประเภท2นะครับสำหรับหน่วยงานราชการหรือว่าอาสาสมัครมูลที่กู้ชีพกู้ภัยและวิสาหกิจนะครับที่ต้องการหาเครื่องประเภท2ที่มีทะเบียน นะครับนำเข้าถูกต้องตามกฎหมายนำมาใช้งานนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับตัว HIMAX VX 5G นะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบการ รีวิวนะครับแกะกล่องตัวเครื่อง
ของ 197
ตัว HIMAX VX 5G ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดติดตามช่องกดลูกกระดิ่ง นะครับ
อาสาสมัครใกล้เคียงโคแม่จัน
ทางช่อง C Radio ไว้ด้วยนะครับผม
ของแม่จันว40ผู้บาดเจ็บ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ที่ใด177แล้วก็